ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจของผู้ใหญ่บ้าน ครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้าน มีกุ้งพี่น้อง กุ้งเต้น สิมา ซอยสิมาเฮ็ดก้อยเต้นให้พ่อพี่น้องเบิ่งครับ นี่คือเขาก็ใส่ มะนาวพี่น้องนี่มะนาวเขาบีบลงเลยครับบีบลง บีบลง เดี๋ยวแต่ผู้มักสมมักอะไรครับมีมะกอกใส่น้ำพี่น้องเนี่ย มะกอก ใส่น้ำพี่น้องเดี๋ยวแต่ผู้มัก แต่ผมมักก้อยกุ้งเนี่ยใส่มะกอกแล้วมันถึงสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะกอกน้ำมะนาวเนี่ยครับจิ้มสม บาดนี้เขาก็มีหอมครับที่ซอยใบมีตะไคร้ มีหอมบัวหอม ผักไผ่น้ำแล้วก็ ผักเสริมพี่น้อง เอาลงเลยครับ เอาลงเลยละ นะครับ แล้วก็บ้า พริกผงพี่น้อง พริกผงใส่ตามใจมักผู้มักเผ็ดใส่หลายผู้บ่มักเผ็ดใส่น้อยพี่น้อง ใส่พริกผง แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่พี่น้อง ข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วใส่สีหลายจังหน่อย นี่เขาก็ใส่น้ำปลาแดกไว้แล้วครับมีน้ำปลาแดกเนี่ยจังหน่อยก็เติมน้ำปลาลง นะครับพอสมควร ให้ไล่มันอยู่นี่พี่น้อง ผงนัวพี่น้องผงนัว ผงนัวก็ มักแซ่บก็ใส่หลายครับ บ่อันนั้นมักแซ่บน้อยก็ใส่น้อย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับนี่คือผงนัว บ้านนี้ ให้ไล่มันอยู่นี่ครับ นี่ เอากุ้งลงพี่น้อง กุ้งที่เฮาได้มาเนี่ยล้างไว้แล้วพี่น้อง เอาลงเบิดเลยโอ้ยังเต้นอยู่เลยพี่น้องเนี่ย นี่กุ้งเต้น กุ้งเต้นพี่น้อง ยังเต้นอยู่พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ย เห็นอยู่บ่พี่น้องเนี่ย เฮ้ยเต้นออกเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายเนาะเก็บใส่พี่น้อง เก็บใส่เก็บใส่ เขย่าพี่น้อง เขย่าให้มันเข้ากัน ให้กุ้งเย่าๆจังหน่อย บ่แม่นทรมานสัตว์เด้พี่น้อง แต่ว่ากุ้งเต้นมันต้องจังสีบ่ปิดบ่ได้พี่น้องบ่เขย่าบ่ได้บ่แม่นเล่นไฮโลเด้อ นี่พี่น้องนี่ กาว่ามันเข้ากันเฮาก็ นี่พี่น้องคำบ่นะเฮาก็คนเพิ่มอีกจังหน่อย อู้ อู้มันเต้นพี่น้องเต้นออกมา เพิ่มน้ำปลาอีกหน่อย ได้แล้วพี่น้อง เทลงโหลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวยังเต้นก็เต้นอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้เต้นก็เต้นอยู่ ตามมัน โอ้ จัดผักจะเข้าพี่น้อง ผักกาดก็มีกุ้งเต้นนะ ผักทั่ว ผักบัวเนี่ย มาละพี่น้อง ติบเข่าใหญ่พี่น้อง กินกับก้อยกุ้งมาเนี่ย มาพี่น้องมา กินน้ำกัน ก้อยกุ้งน้ำกันพี่น้อง ลองมือก่อนว่ายังเต้นอยู่เลยพี่น้อง มันลากขี้นกพี่น้อง ได้มาลากขี้นกเลยได้พักเมกพี่น้อง ช่วงนี้ผักเม็กกำลังปรุง กินกับก้อยกุ้งเนี่ย เป็นออกเบอร์เหรอ ก้อยกุ้ง ผักแม็กไปออก หมดเลย มาโค้งมายอดผักกระเดา มาสมหม้อใช่ไหม มาสมหม้อกินแล้วก้อยกุ้งเดี๋ยว มาละ เป็นออกนอกว่าหรอ จะได้มันเอาไปน้อง ลูกโดดก็มีพี่น้อง บ่ใส่เบิดหน่วยหรอกยามันเผ็ด ก้อยกุ้ง ผักแม่กำลังปรุงพี่น้อง พี่น้องกินดิบอยู่บนก้อยกุ้ง ผมกินดิบๆแบบนี้ได้พี่น้องเด้ออยู่บ้านก็ได้ นี่คือวิถีธรรมชาติของพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮา กินแบบนี้พี่น้องจังแซ่บ สำหรับผู้บ่กินดิบครับขอโทษขออภัยหลายแล้ว แต่ผมคำสุกแล้วผมบ่กิน มาละพี่น้อง ยังเต้นอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นมันยังเต้นอยู่ครับ ก้อยกุ้งเต้น กินสดๆพี่น้อง แม่นมันมีแนว แก่ข้าวจังหน่อยเนาะ โอ้ ถ้ามีแนวแก่ข้าวยังจีดีครับพี่น้อง ผักก็หลายอย่างครับพี่น้องจ้าที่กินอย่างไหนมันหลายผล ผักแม็กกำลังปรุงพี่น้อง ผักเม็กก็ก้อยกุ้งแม่มันเข้ากันดีครับ มาพี่น้องมา พี่น้องมันเต้นมากเลย เสียดาย กุ้งอยู่ห้วยเลยพี่น้อง กุ้งธรรมชาติบ้านเฮา ดีครับพี่น้อง ใส่คำที่ใหญ่ๆสักหน่อย ผักเม็ก อยากให้มันเข้ากันคักนะครับผักเม็กครับ มะระขี้นกใช่ครับ เป็นยังไงพี่น้อง อยากกินเขาแล้วบ่ อยากกินเขาไปหามากินนะ <laughs> นี่ครับ เต้นมากๆพี่น้อง คือได้มั้ง กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับพีบดาก็สิมีแนว แซ่บๆมาสู่พ่อพี่น้องกินคือเก่าแล้วครับ ก็เราคืออย่างนี้สนุกครับ ครับนี่แหละครับ